สวัสดีค่ะ ก็วันนี้แตนเป็นวันทำงานนะที่แบบนั่งเคลียร์วิดีโอทำทุกอย่างนะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาแบบจะบ่าย2 โมงแล้วแต่ยังไม่ได้กินข้าวเลยแล้วคือไม่ทันแล้วค่ะ คือออกไปไหนไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องทำให้เสร็จแต่หิวข้าว <laughs> ยังไงดียังไงดี เรามาสั่งข้าวออนไลน์กันดีกว่า เฮ้ย สั่งอาหารจาก Foodpanda ส่งถึงบ้านแค่ 40 บาทภายใน 40 นาที แล้วก็เขามีแอปพลิเคชัน ลองใช้แอปพลิเคชันสิว่ามันเป็นยังไง ก็สำหรับ Foodpanda นะคะ Foodpanda เป็น เว็บไซต์แล้วก็เป็นแอปพลิเคชันนะคะ เป็น service ที่เราสามารถที่จะสั่งอาหารนะคะ ผ่าน Foodpanda ได้ แล้วเขาก็มีแบบเป็น Delivery มาส่งด้วยนะคะ ตอนนี้เขามีค่าส่ง 40 บาทนะคะ แล้วก็ทานอาหารได้ภายใน 40 นาทีเลย ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าในแอปของเขาเนี่ยมันใช้อะไรได้บ้างนะคะ เริ่มเลยนะคะก็คือว่าใครใช้ Android นะคะ ก็เข้าไปที่ Play Store ส่วนใครที่ใช้ iOS นะคะ ก็เข้าไปที่ iTunes เนาะแล้วก็ไปดาวน์โหลดนะคะแอปพลิเคชันของเขาก็พิมพ์ลงไปได้เลยค่ะว่า Foodpanda จากนั้นนะคะมันก็จะขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดแล้วก็กดดาวน์โหลดเลยค่ะ แล้วเราก็ Open เนาะก็คือพอเข้ามาที่หน้าแอปพลิเคชันนะคะเขาก็จะให้เราเลือก location เพื่อที่ว่ามันจะได้โชว์ร้านอาหารนะคะ ที่อยู่ใน location นั้นเนาะจากนั้นเราก็เลือกอาหารได้เลยค่ะ ก็พอเลือกครบเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ เราก็กด check out ค่ะ ตอนที่เรากด check out นะคะ เนื่องจากว่าเราเพิ่งจะเข้ามาใช้เนาะเขาก็จะให้เราใส่นะคะ ที่อยู่ต่างๆ แล้วก็รายละเอียดเพื่อที่จะได้มาส่งอาหารนะ วิธีการจ่ายเงินเนี่ยเขาก็มีให้เลือกทั้ง cash on delivery ก็คือจ่ายเป็นเงินสด หรือว่าจะจ่ายเป็นบัตรเครดิตนะคะ ก็ได้เหมือนกัน จากนั้นก็ check out เลยค่ะ พอ check out เสร็จแล้วเนี่ยก็คือเขาจะส่งเป็น SMS นะคะ มาว่า ร้านเนี่ย confirm เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็รอรับอาหารได้เลย ฮัลโหล ค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ ไม่เป็นไร ขอบคุณนะคะ มาแล้ว รวดเร็วมากเลยอ่ะ มีอีกร้านนึงนะ วันนี้สั่งมา2ร้าน นี่ก็พิซซ่านะคะ ร้อนๆเลยอ่ะ อีกร้านนึงนะ มีพิซซ่าแล้วก็มีสปาเกตตี เข้าไปกินกันดีกว่านะคะ ร้อนมาก นี่คือร้อนๆเลยนะ อันนี้เป็นสปาเกตตี โอ้ยหูที่หอยใหญ่มาก อย่า ขึ้นไปทำงานต่อ โอเคก็ ขอบคุณที่ติดตามช่อง YouTube ของ TAN มานะคะ ก็ TAN มี discount นะคะ discount code ให้ 10% เลยสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งดูจบแล้วก็อยากจะสั่งพิซซ่าหรือว่าสั่งอาหารใน Foodpanda มากินนะคะ discount code นะคะ VR แล้วก็เลข 10 นะ ก็ได้ลดไปเลย 10% ค่ะ เมื่อสั่ง Foodpanda เดี๋ยว TAN จะทำงานต่อแล้วนะคะ แล้วก็กินด้วยก็ นะ กินละ